เดตหลังแต่งยอดไปนะครับ ก็ กราบสวัสดีนะครับ <laughs> เอกสวนพิชัยบ้านแพ้วนะครับ ก็ตอนนี้ แต่งยอดมาได้ประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ มีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็ มีการแตกยอดแหละ แตกยอดมาได้ ระดับหนึ่งแล้วนะครับ จะเห็นว่าของสวนพิชัยนะครับ จะ ไม่เอาใบลงนะครับอย่างบางส่วนก็ จะมีการใช้ไทโอยูเรียนะครับ หรือ การใช้ ใช้ไทโอยูเรียบวกกับ โพแทสเซียมนะครับ เพื่อเอาใบลงนะครับแต่ทางสวนพิชัย ไม่ค่อยใช้วิธีนั้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะให้เป็นทางธรรมชาตินะครับ การตัดแต่งต้นก็ ได้ใบชุดใหม่มาโดยที่เราไม่ต้องไปเล่นแร่แปรธาตุอะไรเยอะนะครับ ใบ <laughs> ใบชุดใหม่นี้ก็จะ เต็มที่นี่น่าก็จะประมาณสัก <laughs> รอเป็นใบเพลานะครับ พอใบเพลาแล้วก็จะมีการ ราดสารนะครับ พอราดสารแล้วก็สะสมอาหารเรื่อยๆ แล้วก็เตรียมทำนอกฤดูครับ ก็คือช่วงนี้ก็คือเป็นการทำ บำรุงใบไปก่อนนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ช่วงนี้ มันจะมีต้นที่พร้อมแหละ แต่ก็เลือกต้นทำไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นทำใบ ทำให้ใบมันไม่โดนแมลงกินนะครับ ก็รักษาใบไปก่อนช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าใบนี่สวยเลยนะครับ ใช่ หนักหน่วงนะ ปีนี้ ก็ทำ ต้นทุนค่าตัดก็ไม่มีนะครับ ว่าเรา ให้ไม้เข้าไปเลยเพื่อ มันเป็นการตัดหนักนะครับ ทรงจะไม่สวยมากเพราะว่าเรา ให้คนมาตัดนะครับ ตัดเอาไม้นะฮะ ก็เลยได้ทรงที่เราไม่ได้ต้องการมากเท่าไหร่แล้วแต่ ก็คือเอา กิ่งใหญ่ๆลงนะครับ เพื่อ ลดความสูงนะ ช่วงนี้สีเขียวเขียวอ่อนๆ สดชื่นเนี่ย สีเขียวสดชื่นนะครับ บวกกับฝนมาช่วงนี้ครับ ก็ได้รับแรงกระแทกไปหลายๆอย่างนะครับ ก็ทำให้ใบนี่ สวยงามนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไร คลิป ตอนนี้มีอะไรก็บำรุงใบไม่มีอะไรครับ ก็ สำหรับต้นพันธุ์นะฮะ ต้นพันธุ์มะม่วงอกร่อง ก็เดี๋ยว พอกระโดงพอกิ่งไหนที่เป็นกระโดงเนี่ย ทางสวนก็จะเริ่มการ ทาบนะครับ ทาบกิ่งนะครับจะมีแบบ2แบบนะครับทาบกิ่งกับเสียบยอดนะครับเสียบยอดก็คือเอาต้นที่เป็นต้นพันธุ์ ต่อต้นตอนะครับแล้วก็เสียบยอดนะครับเอาตาพวก ตายอดพวกนี้แหละ เอาไป ปาดแล้วก็เสียบ นะครับก็จะได้ทรงต้นที่ สูงตรงนะครับแล้วก็มี ความแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับก็จะแตกต่างกันนะไม่แล้วแต่คนชอบใครชอบกิ่งทาบก็มีกิ่งทาบใครชอบกิ่ง เสียบก็มีกิ่งเสียบก็รอติดตามนะครับไปแล้ว นี่บายบาย